จำได้บ่อายได้บ่อายครั้งหนึ่งที่เราเคยไปห้องเรียนทำที่ภูลังกา ตรงที่สามารถจังหวัดบึงกาฬเมื่อปีผ่านมาไปน้องบอกยังคำว่าฮักกีฬานาปู บ่จำบ่จือจักหน่อยนะบ่เสียงกูนะคะนั่นน้อน้องแต่ก็สัญญาคือคือแถมยังลอยคอตลอดวันเห็นชัดจนคนลือยังห่างกันมาเมื่อถือเปลี่ยนทุกอย่างเมื่อทางตีต่อ หรือว่าลงไปในเมืองบางบอนที่ไม่ยิงและแพ้กำหนดให้อยู่ตรงนั้นสั่นบ่ ถ้าหากว่าแม่นละอายไปยังเงียบนานแท้นอก็มีสาบานยังอยู่เคียงกันพร้อมลูกแม่พร้อมแค่น้องนั่งเงาก็สอดไปเดียวฟังเด็ก ที่พ่อบ่อายที่พ่อบ่อายเมื่อนี้ประกาศหลายคนแห่ไปไหว้ปูนาคาก็เหลือแต่อายให้เจ้าให้ซองก็บ่เห็นมาจุดธูปบอกเสียนะคะอย่าให้สัญญา อีลาเป็นมา หรือว่า ลงไปในเมืองบางบอนที่มึงก็แม่กำหนดให้อยู่ตรงนั้นสั่นบ่ ถ้าหากว่าแม่นละอายไปยังเงียบนานแท้นอก็ที่สาบานยังอยู่เคียงกันพร้อมลูกแม่พ่อแค่น้องนั่งเอาก็จอดจะจอบมารอว่าเวลาที่พ่อบ่อายที่ทอดบ่อายเมื่อนี้บังการหลายคนแห่ไปไหว้ปูนาคา คิดฮอดเจ้าถิ่นผู้ลังกาจุดธูปบอกเสียนะคะอย่าให้สัญญา อีลาเป็นมัน ย้ำกันละก็พอแต่เจ้าย้ำกันละก็พอแต่เจ้าย้ำเราให้เศร้าว่าสอนให้เศร้าว่าโดนเขาเป็นหมอลำคือใจดำแท้ดำแท้ว่าดำแท้ดำแท้ใจแน่แต่ไปเดียวเดียวแต่ไปน่าจะไปหาของไม่ได้แต่เธอละก็บ่เบิดบ่อายบ่แต่นายนายแต่ของเวลาเขาลืมเขาละอายใจต่ำคิดฮอดความหลัง ที่ผู้ ลังกา
นี่พาพี่น้องมวลซืน เฝ้าเขามาได้พี่น้องเด้อบอกต่อๆกันไปโดนๆจังสิมีโอกาสมายามพี่น้องเนาะนะครับรอบนี้ถือว่าวันนี้เป็นครั้งแรกในฤดูกาลเปิดฤดูกาลนี้นะครับมายามพี่ยามน้อง
มาแล้วครับพี่น้องครับผม เฝ้านะครับ
เฝ้าเขามาบอกต่อๆกันไปมาดูมิติใหม่อีกความก้าวล้ำนะครับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำพาพี่น้องมวลซืนอ่า
จ้า โอ้ยบ่เป็นธรรมดาเด้
เนี่ย
แต่เวทีนี่ก็ขึ้นอยู่ซุมื้อก็บ่ลืมอยู่
อันลาจะบอกพ่อพ่อแม่
โอเค
เอฟ ซีว่า
ได้ดีไหมล่ะ
มา
วันที่ ยี่สิบหกตุลานะคะ
ได้ปะ
อย่าลืมไปให้กำลังใจอีหลาด้วยจ้ะ
ยุใส่ละ
ในโลก
อยู่ อุดรธานีค่ะ เป็นงานเถ้าแก่น้อยมินิคอนเสิร์ต
อ๋อ
งานเขาแก่น้อยมินิคอนเสิร์ตแก่น้อยธานี
วันที่ ยี่สิบหก
แม่นจ้ะสิฮอดนี่แหละพ่อแม่นจ้ะ
ตุลาที่จะถึงจ้ะ อ่ะยำน้องเอ้าพี่น้องขอมาเลือกเกินว่าอยากฟังหนึ่งวันหนึ่งหนึ่งวันหนึ่งเพลง
เออ
โอ้ยฟังโดนเราเพลง
เออ แมนเอาบรรยากาศเก่าๆกลับขึ้นมาเพลงอะไรก็ได้นะครับที่พี่น้องขอมาเอานายไปที่ขอมาก็ได้เอาลูกสาวลองได้ก็สิลองสู่ฟังเดี๋ยวอยากหนึ่งวันหนึ่งเพลง
ได้เลยครับ ได้เลยแต่เดี๋ยวผมจัดให้ เมื่อสุริยายามสนทโย
ขอเพลงแจ้งเกิดเลยค่ะอาจารย์
เพลงยังล่ะ
ออกขวัญมาละหันดิ
Happy Birthday
ไม่อย่างน้อย Happy Birthday วันที่นี่
แจ้งเกิดเนาะหอบฝันหอบฝันค่ะหอบฝัน
หอฝันเดหอฝันอลังห่างนะครับเอามา
ก็ได้ฟังโดนเลยได้เพลงนี้อะไร
โอ้ยว่าได้ฟังสามยันพอแล้ว
อันนั้นพ่อเนาะ
เออ
ไม่เย็นหนึ่งเอาเงินไปอยู่หน้าเวที
เป็นอย่าง
ให้น้ำเพลงกันนี่เสร็จแล้วล่ะ
แต่ตะกี้เนาะอยู่อยู่มุมยังสั่นละ
เออ จุมุมนี่ให้
เออเจ้าจะให้เจ้าจะพาลูกคอยให้
เจ้าจะมาลูกให้ให้บอกว่าอินนอนนี่เห็นไหมนั่นให้ให้ขึ้นน้ำพนแห้งกว่าเก่าบาทฮะ
เพลงกันละเพลงกันละอะไรมาเนี่ย
ก็เพลงก็ลองมาได้มันได้ยิงมาแล้ว
ไอ้แม่สิจับมือลูกสาวมาบัดนี้จับได้อยู่บัดนี้นี่มา
เอาบักเย้าใจบัดบักเย้า
ใครอยากใครอยากจับมืออุ๋งอิงมาตอนนี้มาเมื่อกี้มาขอจับหัวนั่งกำลังใส่สมาธิอยู่นะครับขอบคุณทุกแรงเชียร์ใจขอบคุณมงคุณความหมักความแดงเด้อ
พี่น้องตั้งโต๊ะระวังสายไฟเด้อพี่น้องเด้ออย่าอย่าให้เก้าอี้ไปทับสายไฟเด้อ
อย่าพาลูกไปให้เด้อ
เดินตาดำดำกอดวุฒิมสามจบกศนภาพจำคือหน้าแม่พอกับน้องที่ยังลำบากออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่หาได้มีเป็นที่พักมีชีวิตดีกว่านี้ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำยังทำแค่บทหมอสามยังงำเสียงใจที่มีบอกนำความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้สักสุดแค่ผ่าแค่มีขอเพียงได้อยู่ในวงหอบเอาความฝันมาจบอยู่หลังห้างเหมือนฟ้ามันดานหากฝันเมารถมาส่ง ที่ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ดีใจ ของยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นหาเวลาพอลำพอลองได้บ่ ไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำเรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา ขอบคุณค่ะ หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลัง เปิดฟ้าบันดาล อายเมารถมา ส่ง ที่ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ดีใจ ของยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นหาพี่ลาพอลำพอลองได้บ่ ไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำเรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา หากลงหักยุงยาวสัญญา ผู้หอบฝัน มาลัง หาน
กับบรรยากาศเก่าๆ ฟังย่ำใดกระมวลย่ำนั้น